สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ <laughs> เกิดอยากจะทานนะคะทุกคน แตนก็ทำให้ทานนะคะ ดูนะคะทุกคน เกิดอยากจะทานเนาะไม่ใช่วันเกิดนะคะ เกิดอยากจะทานเนาะ แตนบอกว่าอันนี้จะทานกลางวันก็ได้ อาหารเช้าก็ได้นะ ป้านุชบอกว่าวันนี้เรา holiday เนาะ คืนนี้วันนี้วัน holiday เราอยากจะหยุดทานอะไรก็ได้ค่ะว่าอย่างนี้ ก็เลยพากันนะคะทุกคนจ๋าในวัยเกษียณนะคะ ในวัยเกษียณก็จะประมาณนี้เนาะอยากทานอะไรก็ทาน อยากดื่มอะไรก็ดื่มนะคะทุกคน วัยเกษียณมันมีเวลานะคะทุกคนดูนะ นี่ เหมือนวันเกิดเลย แต่ไม่ใช่วันเกิดนะคะ ทุกคนเกิดอยากจะทานเนาะเกิดอยากจะกิน เกิดอยากจะทานเนาะ นี่นะคะ ก็จะมาทำคลิป <laughs> ไม่มีคลิปอะไรจะลงเนาะทุกคนจ๋า มัน ทุกครั้งก็จะมีทุกอย่างป้านุชทำไม่ทันนะคะ ทุกคนตัดต่อไม่ทันวันนี้ก็เล่นสักหน่อยเนาะเอาสักหน่อยนะคะ ทุกคน เห็น แฟนบอกว่า ป้านุชอยากจะหยุดหยุดเดินวันนี้ฝนตกไงทุกคน ก็ holiday กันสักหน่อยนะทุกคนจ๋าแล้ววัยเกษียณด้วยเนาะ ทำไปจ้าอยากทำอะไรก็ทำกันไปเนาะแก่แล้ว ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะคะ ทุกคนค่ะ แก่แล้วก็ หาความสุขใส่ตัวนะทุกคน ป้านุชก็เลยทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆดูชมเนาะทุกคน ในวัยเกษียณก็จะประมาณนี้นะ ไม่ใช่วันเสาร์นะคะ วันนี้วันศุกร์วันศุกร์ก็อยากจะทานอะไรก็ทานเนาะมีความสุข <laughs> โอ้ย แฟนบอก ป้านุชอยู่บ้านนะคะ แกจัดมา จัดมาป้านุชก็จัดไปนะคะ ทุกคนจ้า พอกันเลยเนาะตากับยายสองคน ฝนตกด้วยนะคะทุกคนวันนี้ตกด้วยวันนี้ มาทานกับป้านุชนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะประมาณนี้ นี่ What the heck?
Smörgåstårta.
You can prata. Jag inte förstår.
Nej, smörgåstårta. Like a cake with bread and corn. Räkor.
Kom, titta.
Ja, men
Nej,
jag är med. Och lite bubble here.
lite, jag, ja, titta.
Mm. Japp.
นางไปช้อปปิ้งมา นางไปช้อปปิ้งมาเนาะ ป้านุชจะจบคลิปก่อนนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ